วัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โฟร์ เอ็ม Channel นะครับและคลิปวิดีโอนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่ แล้วนะครับโหมาไกลมากๆเลย ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาทำไกด์เกี่ยวกับอาชีพ Alchemist หรือว่า Biochemist หรือ Genetic อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับซึ่งเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้นะฮะกำลังจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ Global แล้วนะครับผมเพราะว่าทางทีมงานเนี่ยก็มี spoil เข้ามาทางที่หน้าเพจแล้วนะครับว่าเฮ้ยให้ทายอาชีพอะไรเอ่ยโอ้โหใครๆก็รู้ใช่ไหมเป็นลูกขวดยาอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเป็นยังไงนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามสัก หนึ่งร้อย ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับผมเอาละถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย โอเคเรามาทำความรู้จักกับอาชีพ Biochemist กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปเข้าเรื่องหรือว่าดูวิธีการเล่น trick เทิร์กต่างๆการอัพสกิลนะครับเออรวมถึงไกด์ต่างๆด้วย PVP PVE เอาล่ะนะครับเรามาฟังเกริ่นกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ Alchemist เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต่อจาก Merchant หรือว่าเป็นอาชีพที่ตรงข้ามกับ Blacksmith นั่นเองนะครับเป็นอาชีพที่เอ่อเล่นแร่แปรธาตุนะครับใช้สกิลปายานะครับหรือว่าโยนยาแล้วก็มี Homunculus ด้วยนะครับผมซึ่งมีหลายสัตว์เลยนะครับซึ่งเป็นสัตว์ที่เราสร้างขึ้นมาเองนั่นเองนะครับแต่ว่าในเวอร์ชันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับตั้งแต่ตอนนี้เลยนะว่า Homunculus ภาคนี้เนี่ยไม่มีตัวไหนที่น่าเล่นเลยนะครับมีแค่เจ้าตัว Reap เท่านั้นเองที่นำมา heal และมีประโยชน์มากที่สุดเลยนะครับตัว damage เนี่ยต้องเอ่อขอบอกเลยว่าแม่งกากสุดๆเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ Alchemist นะครับจริงๆเหมือนจะมีสายที่หลากหลายใช่ไหมครับแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยเราจะเล่นปายานะครับเป็นหลักเลยปายาเล็กปายาใหญ่ปาไฟอะไรพวกนี้นะครับไม่มีต้นไม้นะครับต้นไม้เนี่ยจะเป็นพวกต้นไม้ heal ต้นไม้ support นะครับเดี๋ยวเราไปดู ตอนหลังๆด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะรีวิวสกิลให้ดูด้วยนะครับอ่าแล้วก็ Biochemist นะครับทำหน้าที่อะไรใน PVP PVE นะครับผมหลักๆเลย PVP ของ Alchemist เนี่ยนะจะเป็นตัว support ซะส่วนมากนะครับเป็นตัวที่ปาสกิลทำให้เกราะของศัตรูเนี่ยแตกนะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยบางลงนะครับหรือปาให้อาวุธแตกนะครับก็จะทำให้ damage ของศัตรูเนี่ยไม่มีแต่โอกาสที่จะปาให้แตกเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเพียงแค่มีโอกาสนั่นเองนะครับผมแต่ในเรื่องของ PVE นะครับต้องบอกเลยว่า Alchemist เนี่ยเด่นในเรื่องของการตีบอสมากๆเลยตีบอสโหดที่สุดแล้วนะครับในเรื่องของการลงหอนะครับทำนู่นทำนี่คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็ไปได้นะเพราะว่า Alchemist เนี่ยเวลาที่ปายาเนี่ยปาเป็น neutral damage สามารถเคลือบธาตุได้สามารถชนแก้วได้ด้วยนะครับแล้วก็มีสกิลหมู่ด้วยนะการเก็บเลเวลนะครับก็สามารถฟาร์มเอ่อหนึ่งฮิตหนึ่งตัว Dark Flame ได้นะครับฟาร์มสกิลหมู่โดยใช้สกิลไฟก็ได้เช่นเดียวกัน โอเคเราฟังเกริ่นมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยก็แล้วกันนะครับผม Alchemist ที่ผมเล่นอยู่นะครับหรือว่า Bio เนี่ยนะฮะผมเล่นเป็นสายปายานะครับล้วนๆเลยนะครับเพราะว่ามันเล่นได้แค่สายเดียวสาย Homun เล่นไม่ได้อย่างที่บอกไปนะครับ ดังนั้น status ของ Alchemist สายนี้นะครับผมจะเล่นเป็น Strength กับ Int นะครับผมอ่าทำไมถึงเป็น Strength กับ Int ทำไมไม่เป็น Strength กับ Dex เพราะว่าสกิลปายาเนี่ยมันมีไล่ด้วยใช่ไหมครับอ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ Strength กับ Int เนี่ยเราจะเน้น damage ของสกิลปายาใหญ่ล้วนๆเลยเพราะว่าสกิลปายาใหญ่เนี่ยมันจะคิดทั้ง เอ ที เค กับ พี เอ ที เค ด้วยเหมือนกับ Aso เหมือนกับ Hunt Trap อะไรแนวๆนั้นนะครับอ่าแต่ว่าสกิลของ Alchemist ต้องบอกก่อนว่าสกิลส่วนมากเนี่ยครับมันคิดเป็นกายภาพสกิลปาไฟ นะครับสกิลปายาเล็กสกิลปายาใหญ่และมีพื้นไฟจาก rune อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกายภาพนะ แต่ว่าที่เราอัพ INT เนี่ยนะครับเพราะว่าตัวคูณ damage เนี่ยนะครับใช้ MATK กับ ATK ด้วยเพราะฉะนั้นผมเลยอัพเป็น Strength กับ INT นั่นเอง แต่ว่าเมื่อคุณผู้ชมนะครับเลเวลเจ็ดสิบ ใหม่ๆแล้วอาจจะเล่นเป็น Strength กับ Dex ก็ได้เพื่อเอาค่าลดไล่นั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับ Strength กับ INT เนี่ยครับแรงที่สุดนะ Alchemist ตอนเลเวล เก้าสิบ นะครับ มันจะมี สอง อาวุธด้วยกันที่เล่นแบบหลักๆนะครับ เราจะไม่เล่นอาวุธโฮมุนเลย เราจะเล่นเป็นอาวุธปายาเท่านั้นนะครับ มันจะมีขวดยาแบบนี้นะครับผม แล้วก็คาถา S อีกอันนึงนะครับ ซึ่งเป็นคาถาที่จะทำให้สกิลปายาเนี่ยแรงขึ้นมาแบบมากๆเลยนะครับ เห็นไหมคาถาเนี่ยมันก็เขียนแล้วนะครับว่ามี เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อ่า อันนี้อีกคาถาหนึ่งนะครับที่เราจะเล่นนะครับ ส่วนคาถารูปขวดยาเมื่อกี้นะครับอ่าเป็นขวดยาสำหรับ PVP เท่านั้นนะครับ เอามาเล่นปาบอสอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ คาถาที่ปาบอส PVE จะเป็นคาถารูปงูตัวนี้นะครับ หรือว่าคาถา S นะครับที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ ส่วนคาถาที่เป็นรูปขวดยาเมื่อกี้นะครับ เราจะเล่นใน PVP เพราะว่าคาถานี้นะครับ เวลาที่เราปาไปแล้วใครที่กอแตกนะครับ เราจะทำ damage มากขึ้น แล้วก็เวลาที่ปาศัตรูที่มีวิทเยอะนะครับ damage ของเราเนี่ยมันก็จะแรงด้วยนะครับ แล้วก็มีค่าเจาะเกราะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาถาที่เอาไว้ PVP นะครับอ่า Alchemist เนี่ยมันจะมี สองคาถานะ ก็ต้องเลือกดูด้วยนะครับแต่ละบิวเนี่ยเผื่อไปทำ PVP PVE อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนเรื่องชุดนะครับผมบิวที่ชุดจะเลือกใช้เนี่ยครับก็จะเป็นชุดเหมือนกับพวกกายภาพนะครับเป็นชุดเอ่อเทรียนะครับเทรียเบสซิ่งนะครับผมซึ่งจะบวก เอ ที เค นั่นเองนะครับไออันนี้เลย ถามว่าใช้เซต sprint ได้ไหมที่มีลด cooldown แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ใช้ได้นะครับแต่ว่าเซตนี้ damage แรงกว่านะครับอันนี้ผมลอง test แล้วหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะลอง test เองก็ได้นะครับส่วนโล่นะครับเราจะเลือกบิวนะครับเป็นแพทินัมนะครับโล่ที่รับ damage บอสได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าลด damage จากที่บอสทำมานะครับเราจะเลือกเป็นบิวนี้นะส่วน Attribute นะครับในอาวุธเนี่ยเพื่อนๆหลากหลายเลยนะครับเราจะเล่นเป็น Dex Int หรือว่า Strength ก็ได้ Ignore Def ก็ได้นะครับหรือว่าเป็น PVE หรือว่า PVP Damage ก็ได้ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค ก็ได้แต่หลักๆแล้วเวลาที่เราเล่นเนี่ยครับให้โฟกัสที่เราจะเล่น PVP หรือว่า PVE ถ้าเราล่าบอสเป็นหลักนะครับเราอาจจะเน้นเป็น PVE Damage Bonus ถ้าเรา PVP เป็นหลักนะครับเราอาจจะเล่นเป็น PVP Damage ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเออแล้วก็ขอเน้นอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เอ่อเราเล่น PVP นะครับชุดเนี่ยตรง build เนี่ยเราอาจจะต้องอาจจะต้องเล่นเป็นเซต Goblin นะครับเราจะไม่เล่นเป็นเซต damage เพราะว่า Alchemist ของเราเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นตัว damage นะครับมันจะเป็นตัว support เราจะต้องยืนให้นานมากที่สุดนะครับอาจจะต้องเล่นเป็นเซตกอบบินนั่นเอง ในเรื่องของเครื่องประดับนะครับตั้งแต่เลเวลหกสิบห้าเนี่ยนะครับเราจะเลือกเป็นประดับ ring นะครับซึ่งจะ drop จาก Orc Hero ใช่ไหมครับผมเป็นประดับ Strength นะครับเมื่อเราเลเวลแปดสิบห้าแล้วนะครับเราจะเลือกเป็นประดับของ Dracula นะครับเป็นประดับ Strength นะครับที่มี Dex ด้วยอ่าและเมื่อเราเลเวลเก้าสิบห้านะครับเราจะเล่นเป็นถุงมือ Dark Knight นะครับผมกับโล่ Dark Knight เช่นเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าเนี้ยจะเป็นเซตของ เอ ที เค นะครับเซตไหนก็ตามที่มี damage เอ ที เค เป็นหลักนะครับอืมก็จะเล่นเป็นเซตนี้นะเหมาะที่สุดแล้วนะครับโอเคของสวมใส่เนี่ยเราก็พูดไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการ์ดนะครับจริงๆการ์ดที่ผมเล่นในตอนนั้นนะครับผมมีงบน้อยผมก็เลยทำอะไรได้ไม่เยอะมากนะครับมาดูกันก่อนว่าผมมีการ์ดอะไรบ้างนะครับการ์ดหลักๆที่ผมมีเนี่ยจะเป็นการ์ดพวกธาตุเผานะครับแล้วก็การ์ดขนาดที่เป็นการ์ดปลอมตอนนั้นนะผมเล่นการ์ดมดนะครับแต่จริงๆถ้าคุณผู้ชมจะเล่นนะครับเราจะต้องมีการ์ดคนเหมืองไฮด้านะครับการ์ดเผ่าทุกเผ่าการ์ดธาตุทุกธาตุนะครับเผื่อไปลง TOC หรือว่าไปลงพวกตีบอสด้วยแต่ถ้าหากว่าเราอยากจะลง PVP นะครับให้ได้ประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าเราเป็นตัว support ใช่ไหมเราจะเล่นสกิลปาไฟนะครับหรือว่าเล่นสกิลปายาใหญ่ก็ได้นะครับซึ่งสกิลปายาใหญ่ถ้าหากว่าเรามี rune แล้วนะครับมันจะมีพื้นไฟตรงนี้นะครับซึ่งจะโดน damage หลายตัวมากๆเลยนะครับเราเล่นเป็นพวกการ์ดสถานะอย่าง stun ก็ได้นะครับถ้าเล่นเป็นพวกการ์ด fear ได้ไหมก็ได้แต่ว่าการ์ด stun จะดีมากกว่าเพราะว่าสถานะ stun นะครับน้อยคนที่จะมีการ์ดที่เป็นป้องกันสถานะนี้การ์ด fear ก็มีการ์ดไกเอิร์ธใช่ไหมการ์ด freeze ก็มีคนใส่เสื้อกัน freeze ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราอาจจะเล่นเป็น stun หรือไม่ก็เป็นการ์ดแมกโนเลียก็ได้นะครับผมใน PVP นะอ่าประมาณนี้นะครับในส่วนของโล่นะครับก็ถ้าไม่มีจริงๆนะครับเลือกเป็นเมกาโลดอนตรงนี้ก็ได้นะครับส่วน PVE นะครับเราเลือกเป็น Nightmare Essence ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้ามีงบจริงๆนะครับเลือกการม่วงเป็นอลิสนะครับการ์ดที่กัน damage จากบอสนั่นเองนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งดีมากๆนะครับแล้วก็ตรงเสื้อนะครับเราจะเลือกเป็นการ์ดพิกกี้นะครับตรงผ้าคลุมนะครับเลือกเป็นฟิโรล่าฟิโรล่าอัพสามดาวได้ยิ่งดีนะครับส่วนของตรงรองเท้านะครับถ้าจะให้ดีเลยใส่เป็นโซฮีนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมเลือกเป็นซอมบี้เพราะว่าโซฮีเนี่ยดึงยากมากซอมบี้ทำสามดาวได้ง่ายนะครับมี reduction มีเด้งเลือดด้วยนะครับก็ทำให้เราอึดในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับส่วนของการ์ดเครื่องประดับนะครับจะมีอยู่สองการ์ดที่เราจะเลือกใช้มีเป็นแมนติสหรือว่าโยกเยกก็ได้ซึ่งแมนติสเนี่ยจะเป็น damage ทางกายภาพล้วนๆเลยจะเอาไปเล่นกับสกิลของ Alchemist ได้ทุกสกิลส่วนโยกเยกนะครับมันจะมีทั้ง เอ ที เค กับ เอ ที เค ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะเน้นไปในทางของสกิลปายาใหญ่นะครับผมซึ่งจะเหมาะกับเวลาที่เราไปล่าบอสอ่าแต่ถามว่าเอาไป PVP ได้ไหมถ้าหากจะ build damage ให้สุดๆการ์ดใบนี้ก็ build damage ได้ดีมากกว่าแมนติสนั่นเองแต่เพียงแต่ว่าแมนติสเนี่ยนะครับมันเพิ่ม damage ให้กับทุกสกิลได้ดีกว่านั่นเองนะครับสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับว่าจะเลือกไปไหนแต่ถ้าถามผมนะครับผมคงเลือกเป็นโยกเยกนะเพราะว่าถ้าเราจะเล่น Alchemist จริงๆนะครับหน้าที่หลักของเราคงอยากจะล่าบอสเป็นหลักก็คงจะเน้นเป็นโยกเยกนั่นเองนะครับการ์ดส่วนหัวก็เป็นการ์ดแคมป์นะครับการ์ดส่วนหน้านะครับก็ต้องมีทั้งเอ็ดการ์แล้วก็กอบบินเลยนะครับส่วนการ์ดส่วนหลังนะครับถ้าให้ดีก็ต้องมีเป็นการ์ดดิวริงนะครับแล้วก็การ์ดแมงทองด้วยเผื่อไปเล่นใน PVP นั่นเองนะครับและออฟแมวนะครับของ Alchemist นะครับมีอยู่ออฟเดียวที่เราต้องการนั่นก็คือออฟโจมตีระยะไกลส่วนออฟรองจะเป็น เอ็ม พี ที เค หรือว่า เอ ที เค ก็ได้นะครับแบบนี้เลยอ่าประมาณนี้เลยนะครับนี่คือออฟที่ผมมี ส่วนชุดเป็น Sharp Battle นะครับ ส่วนโล่นะครับยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย ส่วนของรองเท้านะครับจะเป็นออฟทองก็ได้นะครับ หรือใครจะเปิด preset นะครับอีก preset หนึ่งเพื่อเอา strength เป็นหลักก็ได้นะครับ ส่วนผ้าคลุมนะครับตรงนี้เพื่อนๆจะเลือกเป็น INT หลักก็ได้นะครับผมเพราะว่า INT ก็บวก damage เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตรงไปนะครับเลือกเป็น Sharp Battle นะครับส่วนปากนั่นเอง ส่วนของตรงหน้านะครับถ้าให้ดีนะครับล่าบอสเป็นประจำเนี่ยก็ต้องมี Sharp Battle ด้วยนะครับโอเค ส่วนหัวผมเป็น Duel นะครับอันนี้จะบวก เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถ้า PVP นะครับเพื่อนๆเลือกเป็น Beacon ก็ได้นะ ส่วนปืนนะครับหรือว่าส่วนหลังของผมเนี่ยออฟเป็น Wisdom นะครับอย่างที่บอกว่าเล่น เอ็ม ดี เค ก็ได้นะครับก็เลยอัพอันนี้นะ ส่วนชุดนะครับผมเป็น Duel นะครับในการอัพ Medal นะครับเพื่อนๆ อันนี้จะอัพเหมือนกับพวก a s o b r e a k Hunt Tab เลยนะครับ เราจะเล่นเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ อัพทั้ง M Damage นะครับ P Damage แล้วก็ เอ ที เค เอ็ม ดี เค ด้วยนะครับ อัพเหมือนกันเลย แกะสลักก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะอัพทั้งคู่เลยนะครับ เอ ที เค เอ็ม ดี เค นะครับ แล้วก็อันนี้คือ rune ที่ผมใช้นะครับ จะเป็น rune Berserk นะครับผม ซึ่งเป็น rune ที่เราจะเก็บ stack นะครับ แล้วก็จะบวก damage นั่นเอง เวลาที่เราล่าบอสนะครับผม Alchemist เนี่ยจะต้องปาไฟนะครับปายาอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยนะครับ ก็ต้องใช้ rune อันนี้นะครับ rune Berserk นะ แล้วก็ rune อันใหม่นะครับจะเป็น rune ชื่อว่า Deadly นะครับ Meteor นะหรือว่า Meteor นั่นเอง เวลาที่เราทำ damage นะครับกับศัตรูที่มีเลือดมากกว่าเรา ห้าพัน ขึ้นไปนะครับก็จะบวก damage อันนี้บวก damage ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวก rune เด้งเลือดนะครับ rune โล่นะครับส่วน Active ก็จะเป็น rune Essence Power นะครับส่วน rune อาชีพนะครับก็ความสามารถนะครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้ก่อน ความสามารถนะครับเวลาที่เราปายาใหญ่แล้วนะครับจะสร้างพื้นที่ สองจุดห้า เมตรนะครับอ่าเป็นพื้นที่ไฟนะครับซึ่งจะทำ damage เรื่อยๆ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับเท่ากับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ที่เรามีนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ นะครับก็จะมีพื้นไฟเกิดขึ้นมานะครับประมาณนี้คล้ายๆกับสกิลปาไฟเลยนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์สกิลเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูให้ดีนะเห็นไหม อ่าซึ่งมันสามารถซ้อนกันได้นะครับประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสกิลนะครับว่าอัพอะไรยังไงบ้างนะครับตอนที่เป็น Merchant นะครับก็อัพแบบนี้เลยนะครับเราจะไม่อัพสกิลโจมตี Memonize Power Swing หรือว่า Card Termination อะไรพวกนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเราเล่น PVP เราอาจจะเลือกใช้อันนี้มา slow คู่ต่อสู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตอนที่เป็น Alchemist นะครับอย่างที่บอกว่าสายโฮมูลเนี่ยนะครับมันอ่อนมากๆเลยนะครับเราจะไม่ได้เล่นโฮมูลเลยนั่นเองนะครับหรือใครจะแบ่ง point skill นะครับเพื่อมาอัพสกิลชุบชีวิตอันนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้เอ่อเล่นตัวรีฟนะครับเพื่อมา heal เรานั่นเองนะครับแต่ว่ารีฟเนี่ยมันตายง่ายนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่หรอกนะครับหลักๆก็จะอัพแบบนี้เน้นที่สกิลปายาอย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับส่วนอันนี้เป็นสกิล Pharmacy นะครับใครที่งงอยู่ว่าคิมิเนี่ยปายายังไงนะครับเราจะต้อง craft ยาก่อนนะครับโดยกดที่สกิล Pharmacy นะครับแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้กดด้านล่างนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลย ซึ่งของที่เราจะ craft เนี่ยนะครับก็มีให้เรา craft หลากหลายเลยนะครับที่เลือกโฮมูลนะครับผมเออมีแพนเอ่อขวดยา เอ่อปลูกผักใช่ไหมแล้วก็มียาปลายาระเบิดยาไฟอะไรพวกนี้นะครับต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบในการซื้อเนี่ยนะครับมันถูกมากนะครับดูดิ craft หนึ่งครั้งใช้อย่างละหนึ่งแล้ว craft ครั้งหนึ่งเนี่ยได้มาห้าสิบอันแล้วเนี่ยภาคนี้ประหยัดมากๆเลยสำหรับการปายานะครับอ่าโอเคแล้วก็สกิลตอนที่เป็นคีเตอร์นะครับผมผมอัพแบบนี้นะครับอ่า แล้วก็อีก preset หนึ่งนะครับซึ่งเป็น preset support นะครับ preset นี้เนี่ยผมจะเอาไปลง PVP หรือว่า Guild War Guild X Guild League ส่วนมากเลยตอนที่เป็น Merchant นะครับก็จะอัพสกิลถีบรถมาด้วยนะครับซึ่งเป็นสกิล slow คู่ต่อสู้นั่นเองนะครับก็จะมาเลือกใช้ในบางสถานการณ์นะครับอ่าก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเน้นแค่สกิลนี้นะครับแล้วก็ตอนที่เป็น Alchemist นะครับผมจะอัพเอ่อ craft ยาห้านะครับผมเพราะว่าต้อง craft ยาพวกปายาต่างๆด้วยนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำ damage อะไรมากมายนะครับแล้วก็ Acid Trailer อัพเต็มสิบนะครับต้องอัพเต็มสิบนะเพราะว่าจะเพิ่มโอกาสทำให้เราปาเกราะของศัตรูเนี่ยครับแตกมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าอันนี้ถ้าเราใช้สกิลนี้นะครับจะทำให้เราปาพวกชุดแล้วก็ผ้าคลุมนะครับแตกอ่าไม่ใช่อาวุธนะอ่าแล้วก็ปาไฟนะครับปาไฟเนี่ยครับก็จะทำให้รองเท้าของศัตรูเนี่ยครับเอ่อแตกนะครับถ้าใครมาเหยียบไฟที่วงพื้นของของไฟนั่นเองนะครับแล้วก็สกิลนี้ใครที่เหยียบไฟนะครับก็จะทำให้ลดเกราะของศัตรูด้วยนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็สกิล Spear Mine นะครับจะอัพเป็นทางผ่านนะครับหรือว่าเอาไปใช้ในเอ่อ PVP ก็มีประโยชน์นะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับแล้วก็สกิลเคลือบชุดนะครับอันนี้เอาไว้ที่ขั้นห้านะครับเพื่อเป็นทางผ่านให้กับสกิลนี้นะครับผมอันนี้เคลือบอาวุธนะแล้วก็สกิล passive ของโฮมูนนะครับเอาไว้ห้านะครับแล้วก็อ่าชุบชีวิตหนึ่งนะครับผมเพื่อชุบชีวิตลีฟนะครับเพื่อมาฮิวเพื่อนอะไรประมาณนั้นหรือว่าฮิวเราด้วยนะครับแล้วก็ตอนที่เป็นคีเตอร์นะครับ Sleep Potion นะครับเอาไว้ที่ขั้นสี่นะครับเป็นสกิล heal นะครับสกิลปายานะครับไว้ที่ขั้นสิบนะครับเอ่อสกิลที่ทำให้ damage แกว่งไม่ต้องอัพนะครับสกิล heal นะครับสกิลต้นไม้เอาไว้ที่ขั้นห้านะครับแล้วก็เอ่อสกิลเคลือบนะครับทั้งอาวุธแล้วก็ชุดเลยนะครับที่ขั้นห้านะครับแล้วก็สกิล Corrosion นะครับอันนี้เอาไว้ที่ขั้นห้าเช่นเดียวกันนะครับเวลาที่เราปาสกิลพวกทำให้เกราะแตกอะไรพวกนี้นะครับก็จะเพิ่มโอกาสมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สกิล Cart Boost นะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วนะครับโอเคเรามาดูสาธิตในการใช้สกิลในเรื่องของ พี วี อี หรือว่าตอนล่าบอสก่อนนะครับว่าเราเนี่ยควรทำอะไรยังไงบ้างเอาลืมเช่ารถเข็นมานะครับโอเคขอโทษด้วยนะฮะไม่เป็นไรถ้าไม่มีรถเข็นมันจะไม่สามารถ buff Cart Boost ได้นะแต่เดี๋ยวสาธิตดูเฉยนะครับว่าใช้สกิลยังไงเวลาที่เราล่าบอสนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องใช้สกิลปายาเล็กแล้วก็สกิลปายาใหญ่สลับกันเพราะว่าสกิลปายาใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยมัน cooldown นานแต่ว่ามัน nerf ในเรื่องของ damage มานะครับแต่ว่ามันก็ได้ buff ในเรื่องของการปายาเร็วขึ้นมานั่นเองนะครับเมื่อก่อน หนึ่งจุดแปด ตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดหก อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็จะเป็นการที่เราใช้สกิลปายาใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับก็จะ cooldown ทันนั่นเองนะครับเห็นไหม เออแต่ว่าทีนี้นะครับเวลาที่เราปายาพวกนี้แล้วนะครับเราจะต้องปาไฟด้วย skill ปาไฟเนี่ยครับมันจะปาได้ทั้งหมดสองวงนะครับอ่าปาวงแรกเสร็จปั๊บนะครับแล้วเราก็รอ cooldown อีกวงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปาปึ๊บปาสองวงก็พอนะครับเราถ้าเราปาวงต่อไปเนี่ยครับวงแรกเนี่ยมันก็จะหายไปนั่นเองนะครับมันจะปาได้แค่สองวงนะเห็นไหมเออก็เวลาที่เราปาไปแล้วให้เราจำเวลาให้ดีนะครับวงเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ประมาณสามสิบวินาทีนะครับก็ปาสองวงเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับก็นับไปเลยยี่สิบ ยี่สิบห้าวิอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วเราก็ปา skill ไอ้พวกนี้วนไปด้วยนะครับผมอันนี้กดมือนะ skill ปาไฟอะกดมือเอาส่วน skill ปายาใหญ่ก็กด auto ไปเลยนะครับผมอ่าตรงนี้ก็จะ run damage ได้เร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับเออเห็นไหมโดยที่ไม่ต้องเอา skill ปาไฟไปใส่ใน auto นะครับใส่แค่ Acid Demonstration นะครับอ่าแล้วก็ skill นี้นะครับเราสามารถกดเคลือบธาตุได้นะแล้วก็ชนแก้วได้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการล่าบอสนะครับ แล้วก็ preset ตอนที่เป็น support นะครับผมก็จะมีทั้ง skill heal นะครับ skill ชุบแล้วก็ skill damage แล้วก็ skill เคลือบของเราด้วยนะครับ skill เคลือบชุดนั่นเองนะครับผมก็เวลาที่เรากดเคลือบนะครับเราใช้แค่ skill อันนี้นะครับซึ่งเป็นการเคลือบทั้งอาวุธแล้วก็ชุดนะครับแค่ skill เดียวเลยนะครับผมก็จะ เคลือบทั้งปาร์ตี้เลยนะครับผมอ่าเวลาที่เราจะใช้ skill นี้นะครับเราจะต้องไป craft ยานี้มาด้วยนะครับผมเอ่อใน skill Pharmacy นะอ่าทีนี้นะครับผม skill ที่ในส่วนของ support มีอะไรบ้างนะครับผมก็มีปายา มีปาพื้นไฟนะครับผมสาม skill แรกก็จะเป็นทำให้เกราะแตกนะครับส่วน skill Marine Sphere Mine อันนี้นะครับเป็นการโยนไข่ออกไปนะครับซึ่งมันจะติดตัวไปนะครับแล้วก็จะระเบิดเป็นหมู่นั่นเองนะครับก็ใช้ในเอ่อเกี่ยวกับพวกการ์ดสถานะ สมมุติว่าถ้าเราใส่การ์ดสถานะ stun หรือว่าใส่การ์ดสถานะเอ่อ slow หรือว่าการ์ด curse นะครับ skill Sphere Mine นะครับก็จะทำให้มันระเบิดโดนหมู่ใช่ไหมครับก็จะมีสิทธิ์นะครับทำให้ทุกคนเนี่ยติด stun แล้วก็ติด curse นั่นเองนะครับผมอ่าก็หลากหลายเลยเนาะแล้วก็ skill อีกหน้าหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็เป็น skill ต้นไม้นะครับเราสามารถวางคู่กับ Slim Potion ได้เวลาที่เราอยากให้มันเอ่อ heal ทั้งสอง skill นะครับก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมอ่าตามนี้เลยนะครับแล้วก็ skill ชุบโฮมุนนะครับปึ้งนะครับแล้วก็คาร์ดบูทนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเออหลักๆเลย Alchemist เนี่ยนะครับถ้าจะเล่น preset นี้ต้องทำชุดกอบบินมาหรือว่าทำให้ตัวเราอึดมากๆนั่นเองนะครับเวลาที่เล่น preset support นะอืมแต่เวลาที่เราไปลงหอหรือว่าลง TOC อะไรพวกนี้นะครับ Alchemist ไม่ต้องทำพวกยา heal หรือว่า skill heal มานะก็ทำ damage ไปเลยนะครับเฟืองที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น Chemical Wine นะครับเวลาที่เราปายาใหญ่นะครับจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะทำ damage เพิ่มขึ้นมาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแล้วก็ Mana Length Boost แล้วก็ Potion Fusion นะครับเวลาที่เราปาแล้วเนี่ย damage มันจะแกว่งนะครับมากขึ้น สามเปอร์เซ็นต์นั่นเอง จริงๆเฟืองเนี่ยมันก็ใช้ได้หลากหลายเลยนะครับผมอ่าอย่างเช่นเฟือง Intent อันนี้นะครับซึ่งเป็นเฟืองที่จะทำให้ skill ปาไฟเนี่ยครับมี damage มากขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแล้วก็เฟืองที่เมื่อเราตี เจ็ด ครั้งนะครับจะเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็น่าใช้เช่นเดียวกันเลยนะครับผมเพราะว่าเอ่อ Alchemist เนี่ยเก็บ stack ได้เร็วมากๆเลยนะครับ ถ้าถามว่า Alchemist ในเรื่องของ PVP เนี่ยครับทำ damage ได้ดีมากแค่ไหนนะครับต้องบอกเลยว่า Alchemist เนี่ยใน PVP นะครับทำ damage ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัว support นะครับดูอย่างสกิลปายาใหญ่นะครับอันนี้ปามองเลเวลแปดสิบสี่ยศเท่ากันนะครับผมใช้สกิลปายาใหญ่นะ ปึ้งนะครับไล่ ศูนย์จุดสี่ นะครับอ่าปาเกาะแตกจริงนะครับแต่ว่า damage ครั้งต่อไปนะครับ damage แค่ หมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะครับอ่าอันนี้ต้องบอกว่าตัวมองนะครับเลเวลน้อยของน้อยนะเออยังปาได้เบามากขนาดนี้เลยนะครับถ้าเจอคนที่มี PVP reduction เยอะๆหรือว่าเกาะเยอะๆหรือนักธนูที่แบบเดินมาซอยเราอะไรเงี้ยเราตายแล้วนะฮะในขณะที่เราไล่นะครับไม่ทันหรอกนะครับอ่าเห็นไหมหรือเวลาที่เราไปใช้บิวขวดยานะครับบิวขวดยาเนี่ยก็จะบวก damage ในเรื่องของ PVP ได้ดีมากขึ้นใช่ไหมครับซึ่งนำมาเล่นใน PVP นะครับต้องบอกเลยว่ามันไล่ช้ามากกว่าเดิมด้วยนะเออเพราะว่าคาถา S เนี่ยมันทำให้เราไล่เร็วขึ้นแต่ว่าขวดยาเนี่ยมันไม่ไม่ได้ช่วยให้ไล่เร็วนะอ่าแต่ว่าเพิ่มโอกาสหรือว่าเพิ่ม damage นั่นเองนะครับผมเวลาที่ศัตรูเนี่ยเกราะแตกนะครับซึ่งมันช้ามากแล้วมันก็ไม่ได้แรงมากอะไรขนาดนั้นนะครับเออลองนึกภาพดูนะกว่าจะปาขวดแต่ละทีนะครับเราตายไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วนั่นเองอ่าก็อย่างที่บอกว่าเอาไปเล่น support ดีกว่านะครับเอาไปเล่น heal หรือว่าวิ่งปาเกราะแตกแล้วก็วิ่งหนีครับให้เพื่อนทำ damage แทนนะครับเอ่ออย่างนักธนูเวลาที่อาวุธแตกแล้วเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามาต่อยเรานะครับก็เป็นตัวเอ่อ support ดีกว่านะครับถึงแม้อาวุธมันจะเขียนว่าโจมตีผู้เล่นที่มีวิทเยอะสิบหน่วยนะครับ damage มันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมแน่นอนเวลาที่เราไปตี Paladin แล้วหลายๆคนคิดว่ามันจะแรงใช่ไหมครับมันแรงขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้แรงเวอร์ถึงแบบหนึ่ง hit Pala ตายหรือว่า สองสาม hit Pala ตายนะครับมันตีเป็น สิบฮิตนะฮะเวลาที่เราเจอ Paladin นะครับอันนี้ขอโทษด้วยไม่มี footage ให้ดูนะครับก่อนหน้านี้ที่มันยังไม่ได้ nerf damage นะครับมันมี damage มากกว่านี้ซึ่งผมเคยเอาไปเล่นพวก PVP หรืออะไรพวกนี้นะครับคนที่มีเอ่อ PVP reduction พอๆกันนะครับพอๆกับ PVP damage ของผมนะฮะซึ่งก็เหมือนเดิมครับปาเข้าครับแต่นานกว่าจะตายซึ่งพาราเนี่ยวิ่งมาสับเราไปเดียวก็ตายแล้วและตอนนี้นะครับมันมี rune ซึ่งทำให้พาราเนี่ยมีเลือดเยอะนะครับมี PVP reduction เยอะหรือว่าเด้งเลือดอะไรต่างๆอีกนะครับผมต้องบอกเลยว่าเขาเร็วกว่าเรามากถ้าเขาวิ่งมาประชิดตัวเราได้แล้วนะครับบอกเลยว่าเรามีโอกาสตายสูงมากๆเลยนะครับแต่ในเรื่องของการล่าบอสนะครับต้องบอก Alchemist เนี่ยมันเป็นหนึ่งเลยนะครับผมเป็นอาชีพที่ล่าบอสและมีโอกาสติดนะครับติด top สูงมากๆเลยใครที่ชื่นชอบการล่าบอสนะครับ Alchemist เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่โหดมากๆนะฮะอ่าตอนนี้นะครับตัวผมเนี่ยไม่ได้เล่นเอ่อเซิร์ฟนี้มานานมากแล้วต้องบอกว่าของตามหลายๆคนมากเลยนะครับในเซิร์ฟเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเลเวลเก้าสิบ เก้าสิบห้าจะหนึ่งร้อยกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู damage กันนะครับว่าตัวผมเนี่ยติดอันดับเท่าไหร่จากการล่าบอสมายานะครับ โอเคตอนนี้ก็มาตีมายาแล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะเลเวลเยอะมากๆนะครับอันนี้เวลแปดสิบแปดนะครับอ่านี้เวลเก้าสิบห้านะครับผมนี้เวลเก้าสิบแปดนะครับ โอเค ตีมายาจบแล้วนะครับผมก็ดู damage Alchemist นะครับ ตีไป เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เสกนะครับเลเวล เก้าสิบ กว่านะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อืมแล้วก็นักธนูนิเวล เก้าสิบแปด นี่น่าจะมาทีหลังนะครับ ตีได้ สี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ในเรื่องของการทำ damage กับบอสนะครับ Alchemist ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบการล่าบอสนะครับ Alchemist ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณจะต้องมองก่อนอย่างแน่นอน ข้อสรุปของ Alchemist ก็คือ Alchemist เนี่ยเป็นตัวที่ล่าบอสเก่งมาก สนุกมาก พี วี อี สนุกมาก แต่ในเรื่องของการสู้กับคนด้วยกันนะครับ หรือว่า พี วี พี เนี่ยฮะ มันไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมนะครับว่าชื่นชอบแบบไหน ล่าบอสหรือว่าล่าคนนะครับ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย